ราล์ฟ รังนิกให้สัมภาษณ์หลังเกมเมื่อคืน บอกว่า มาร์ซิยาล ไม่อยากจะลงเล่นให้กับเราก็เลยไม่ได้พามาด้วยไม่ได้เดินทางมาที่วิลล่าพาร์คด้วย นั่นคือเหตุผลเพราะปกติเขาจะอยู่ในทีมของเราจะเป็นตัวจริงเป็นตัวสำรองไม่รู้แต่ล่าสุดเขาไม่ต้องการเพราะนั้นเขาก็เลยไม่ได้มาด้วยนี่คือรังนิกให้สัมภาษณ์ Sky Sport หลังจบเกมนะ ทีนี้ พอเช้าปุ๊บเนี่ย มาร์ซิยาลแม่ง โพสต์ใน IG ของตัวเองเป็น story ป่ะเขาเรียก story ป่ะใช่ป่ะ เขาบอกเลยบอกว่า มาร์ซิยาลพิมพ์บอกว่า ผมไม่มีทางปฏิเสธการลงเล่นให้กับทีมทีมนี้คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนผมอยู่กับทีมนี้มา7 ปีแล้วหมากไม่เคยที่จะไม่เคารพทีมไม่เคยที่จะไม่เคารพแฟนบอลเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยน่าคิดเพราะมันบอกแล้วบอกว่ามันไม่เคยปฏิเสธ แต่รังนิกบอกว่ามาร์ซิยาลไม่อยากอยู่ในทีมชุดนี้ก็เลยไม่ได้เดินทางมาด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้แม่งต้องมีคนหนึ่งพูดจริง อีกคนหนึ่งพูดไม่จริง ซึ่งเราไม่รู้ เพราะนี่แม่งคือจุดแตกหักจุดหนึ่งเลยนะโอเคก่อนหน้านี้มาร์ซิยาลจะแตกหักกับทีมไปแล้วเพราะว่าประกาศว่าไม่อยากอยู่แล้วไม่ได้เล่นเลยอยากจะย้ายทีม เหมือนที่เราเคยบอกแล้วว่ามาร์ซิยาลค่าเหนื่อยคือ 250,000 ปอนด์ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ก่อนหน้านี้มีเซบีย่า บอกว่าเฮ้ยขอยืมหน่อย6 เดือนแล้วเดี๋ยวใส่ option ซื้อไว้จะ20 ล้าน30 ล้านว่ากันแต่ขอยืมก่อน ยูไนเต็ดบอกได้มึงเอาไปเลยจ่ายค่าเหนื่อยให้กูด้วย 250,000 ปอนด์เซบีย่าบอกมึงจะบ้าเหรอ เล่นอย่างเงี้ยนะ50,000กูก็กั้นใจแล้ว นึกออกไหม เซบีย่าบอกเอางี้ เต็มที่เลย ช่วยกันหน่อยคนละครึ่ง 125,000แมนยูบอกไม่ได้ มาร์ซิยาเองก็ไม่ยอมลดค่าเหนื่อยตัวเองเพราะแมนยูบอกว่าถ้าไม่งั้นนะคุณย้ายไปกับเซบีย่า และทำสัญญาแยกมาแน่มาว่ารับ 125,000กับเซบีย่าแค่นั้นจนจบ6 เดือนนี้ มาร์ซิยาก็ไม่เอา มันก็เลยไม่เกิดการย้าย แต่ นักเตะที่ประกาศว่าไม่อยากอยู่กับทีมแล้วอยากจะย้ายทีม ภาษากายสีหน้าสีตาการลงเล่นการนั่งอยู่ข้างสนามอะไรก็แล้วแต่ ไม่ได้บ่งบอกว่าเขา ไปกับทีมของเราอ่ะ อันนี้มองหลายๆมุมนะอันนี้ให้แนวทางไว้ ช่วยกันมองแล้วเดี๋ยวคอมเมนต์มาคุย กับโค้ชที่เพิ่งเข้ามาได้เดือนครึ่ง และกำลังจะวางรากฐานของแมนยูไนเต็ดใน6 เดือนนี้ต่อยอดกับการเป็นที่ปรึกษาอีก2 ปี มันน่าคิดว่าใครที่แม่งพูดไม่จริง ซึ่งล่าสุดเดี๋ยว พรุ่งนี้หรือไงเนี่ยนะ พี่หนุ่มกรรชัยเชิญลุงรังกับมาร์ซิยาลไปนั่งคุยแล้ว ที่โหนกระแสแล้วเดี๋ยวพี่หนุ่มก็อุ๊ย ลุงรังพูดไปเนี่ยคุณพูดไปเนี่ยแล้วคุณว่าไงคุณหมาคุณว่าไงเพราะลุงรังเขาบอกเขาพูดจริงอะแล้วคุณว่าไงคุณโกหกนะ นี่คุณโกหกเลยนะ อุ๊ย รอดูโหนกระสวยแล้วกัน นั่นแหละ ซึ่ง เราไม่รู้ นะตอนนี้เจ๊ไปไล่ดูข่าวเนี่ยก็ยังไม่มีข่าวอื่นนอกจาก การให้สัมภาษณ์ของรังนิกหลังเกมแล้วก็การโพสต์ IG ของมาร์ซิยาลซึ่งก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงแต่ในมุมเจ๊นะ เจ๊มองแบบนี้เจ๊มองว่า รังนิก เขารู้อยู่แล้วว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น เพราะนั้น เขาอาจจะในมุมเจ๊นะ อาจจะใช้ความเก๋าการจัดการแบบเยอรมันของเขาอะ แตกหักไปเลย แตกหักไปเลย ในเมื่อมึงแสดงออกแบบนี้ ส่วนมาร์ซิยาวเองอ้าว มึงเล่นกับกูงี้กูไม่ได้พูดสักหน่อยแต่ว่าท่าทางกูหรือว่าเอเย่นกูอาจจะพูดหรืออะไรก็ได้เงี้ย กูก็โพสต์แตกหักกับมึงเหมือนกัน นี่อาจจะเป็นตัวเร่งให้การย้ายทีมมันเกิดเร็วขึ้นในมกราคมนี้เจ๊คิดแค่นี้ ส่วนจะมีใครพูดจริงไม่จริงเดี๋ยวรอดูมันยังไงมันต้องรู้อยู่แล้วเรื่องนี้ยังไงมันต้องออกมาแน่หลังจากนี้ มันต้องออกมาแน่รอดูก็แล้วกัน รอดูก็แล้วกัน เนาะ ในเมื่อนักเตะไม่อยากอยู่แล้วเป็นผมก็ไม่หนีบมาเพราะมันไม่อยากเล่นจะหนีบมาทำไมเล่นไป วันๆไม่เพียงพอนะภาษากายที่ผ่านมาทุกคนรู้ทุกคนเห็นแต่ถูกต้องนะพี่โจ๊กคิดเห็นด้วยเห็นด้วย พี่หมากถามว่า ผมพูดได้ไหมครับไม่ได้ไม่ได้ห้ามพูดเลยไอ้ประโยคนี้น่ากลัวมากพูดได้ไหมนี่ไม่ได้เลย ตั้งแต่ดูเจ๊มาเจ๊บอกเลยคนเดียวที่เจ๊แม่งดันมากว่ามึงดีมึงมีอนาคตได้แน่ๆแต่กลับกลายเป็นว่ามีเหตุการณ์แบบส่วนตัวของเขาเช่นเลิกกับแฟนเลิกขโมยเบอร์เสื้อตอนนี้ได้ค่าเหนื่อย 250,000 ที่เจ๊บอกมันแบบเละไปแล้วมันจะหาทางดียากตอนนี้ ความรู้สึกผมนะมันหาทางไหนก็ตันแบบทางที่ดีผมย้ายเถอะอ่ะก็ฉันก็พูดไปต่อว่าฉันชอบแต่ปี2ปีที่ผ่านมาฉันก็ไม่เห็นด้วยกับการที่ให้สัญญาใหม่ 250,000 เนาะ